เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ศิริพัฒน์กระทะยักษ์เด้นี่กระทะยักษ์บัดนี้มื้อนี้บ่ได้อึบไก่ต้มข้าวโพด เปิดหม้อเลยติบ่มันขายแต่น้ำที่ขายทั้งข้าวโพดเด้บัดนี้ข้าวโพดกับ ฟักอย่างดีพุ่นน่ะเบิ่งดูบู๊ยกระทะยักษ์ ต้มข้าวโพดให้ก็ เชฟกระทะห้างพุ่นน่ะเอา เป็นไงแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อข้าวโพดแซ่บแซ่บน้ำกันพุ่นน่ะ ปลาข้าวโพดพุ่น โอ้ฮะเพียฟักได้แล้ว บางโลฟักเนี่ยเนื้อเต็มพิกัด บุ้ยพุ่นน่ะ บ่มีแว่เลยเอ้าคือบ่ในบองเนาะ คือเถอะของแท้ของแท้ ศิริพัฒน์เฮ็ดหยังก็ได้ขายตัวนี้แหม คนดูบอกเผาก็ได้กินหน่วย พุ่นน่ะผู้จัดการ
มาเด้อค่ะเด้อ
เออเอา
กินข้าวอาหารบ้านๆมื้อนี้
ตำตำบักแตง
กับแกงแกงเฮ็ดปิ้งปลาทู
พวกพวกน่ะเบิ่งเบิ่งสวนข้าวโพดบัดนี้เบิ่งดูเป็นจั่งใด ปลูกว่ามันปลูกอีหลินปลูกอีหลีตัวนี้ไหม ผู้ใดสนใจทักเข้ามาว่าติ ถุงละยี่สิบบาทเต เมียงเล่าเมียงเล่าผมเบิ่งใน YouTube ว่าขายสิบห้าบาทพะนะว่า บาทคือขายถูกแท้อันนี้ยี่สิบบาทก็ถูก โทโทโทสุดใจเราขายสามสิบบาทแล้วเด้ ปวดนะข้าวโพด เอามามามา ผู้ใดอยากข้าวโพดสดสดออกจากสวนเนี่ยนี่ปลูกเอง ปวดนะ ทั้ง ต้นอีหยังนี่ต้นในปอเทือง ว่ามันดาวเรื่อง โอ้ปลูกหยังก็ได้กินเนาะบอกเผาก็เต็มพิกัด เอา เดี๋ยวอยู่เฝ้าไปหาเงินบวชลูกไส้ก่อน พอนะบอกเผา สุดยอดศิริพัฒน์นี่จริงแท้ๆเอา